ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคน ปีการท่องเที่ยววิถีไทย คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมาย นากัส แสงสว่างเพื่อคุณ บริษัท OMC Sanyu Elevator จำกัด หลังจากที่นำมาเปิดตัวให้ยนต์โฉมกันอีกครั้งในงานมอเตอร์โชว์ 2015 ที่ผ่านไปหมาดๆ ก็สร้างความฮือฮากันอีกครั้งในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในเวทีโลกกับ Toyota Mirai รถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ยนตรกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถึงพร้อมด้วยความสะดวกสบาย และสุนทรียภาพในการขับขี่ครับ
この車はですね、本当に水素の車はこんなに、水素で走る車はこんなにかっこいいんだ。先進的なデザイン、走りの楽しさ、それをいっぱい詰め込んで作った車です。まだ分かりません。ただ今ですね、日本でだけでももう今この車の
ว่าจะมีการ
作る能力がまだ足りなくて、2年から3 年待っていただく
กำลังการผลิตของเรานะตอนนี้ไม่เพียงพอต่อออเดอร์ที่เข้ามาครับ
状況です。
ไปสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งพักผ่อนท่องเที่ยวใหม่ๆในกรุงเทพกันบ้างครับ ที่นี่ลอนดอนสตรีทย่านพัฒนาการ เป็น community mall หรือศูนย์รวมร้านอาหารชื่อดังในเครือสุกี้ MK ของคุณฤทธีระโกเมนนักธุรกิจมหาเศรษฐีระดับแถวหน้าของเมืองไทย จุดเด่นที่สร้างความฮือฮาของที่นี่อยู่ที่สไตล์การตกแต่งสถานที่ในแบบเมืองผู้ดีเก่าอังกฤษ เหมือนยกลอนดอนมาไว้ที่พัฒนาการแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบน รถเมล์แดง2ชั้น
แม่น้องฝนครับนี่รถเมล์ยังมาจากลอนดอนเลยมั้งครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรถบัสสีแดงชื่อดังของลอนดอนเลยนะคะอันนี้ก็เป็นของจริงค่ะ
โอ้นี่เอกลักษณ์เลยนะฮะ
พี่อ๋อยยกมาเลยค่ะ
โอ้โหนี่
รถแท็กซี่ลอนดอน
น้องฝนครับแล้วโชเฟอร์เราไปไหนครับเนี่ย
ดนตรียุโรปคลาสสิก แม้แต่ทหารสวนสนามแบบหน้าพระราชวังบักกิงแฮมก็มีให้ชมกันครับ
โอ้โหนี่คนไทยทำได้ถึงขนาดนี้เลยครับยกทุกอย่างมาจากลอนดอนเลยนะครับ
ใช่ค่ะมีทั้งทหารอังกฤษนะคะมาเดิน
โอ้นี่
ตอนกลางวันแบบนี้ด้วยค่ะพี่อ๋อยไม่ต้องไปถึงลอนดอนเราก็ได้ประสบการณ์อย่างนี้นะคะเนี่ย
สวนสนามแบบ พระราชวังบักกิงแฮมเลยนะครับ สถานที่สวยงามและโดดเด่นขนาดนี้จะมีอารยสถาปัตย์หรือมีการออกแบบที่เป็น friendly design ขนาดไหนต้องไปสำรวจกันละครับ มาวันนี้เราจะมาสำรวจนะครับว่านอกจากจะเป็นศูนย์รวมอาหารเป็นแหล่งพักผ่อนท่องเที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดแล้วจะมีอารยสถาปัตย์ให้คนทุกคนทุกเพศทุกวัย
ทุกวัยได้เข้ามา
ทุกสภาพร่างกาย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะมนุษย์ล้อผู้ที่ใช้วีลแชร์จะเข้าถึงเที่ยวได้มาทานอาหารได้ขนาดไหน และไปสำรวจกันหน่อยดีไหมครับ
วันนี้ไปสำรวจกันเลยค่ะ
ไปเลย ดูฮะสัญญาณที่ดีมีทางลาดโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้า และความยาวความกว้างนี่ได้มาตรฐานเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองไปสัมผัสแม้แต่ปัญหาเหมือนกันหลายๆที่อาจจะมีเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยใช่ไหม
ปัญหาการเชื่อมต่อนะคะ
ก็ตอนนี้ต้องมาต่อทางลาดนี่นะฮะนี่คงยังไม่เสร็จนะครับ อ๋ออยู่ดีฝนครับ
ค่ะพี่อ๋อย
มาเข้ามาภายใน
เข้ามาแล้วลอนดอนชัดๆเลยค่ะพี่อ๋อย <laughs> ใช่ค่ะ
บรรยากาศแบบยุโรปคลาสสิกเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่มีดนตรีต้อนรับพวกเรานะครับโอ้โหนี่เขามีแสดงประจำนะครับ
ต้อนรับพวกเราด้วยค่ะวันนี้ ค่ะวันนี้มี5รอบด้วยกันค่ะพี่อ๋อย
โอ้นี่ครับเดี๋ยวถามนะ Where you come from? I'm come from Thailand <laughs> และน้องฝนดูครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่สัญลักษณ์สำคัญของความเจริญของประเทศไทยของคนไทยของนักออกแบบชาวไทยยุคนี้ตรงนี้ครับนี่
ทางลาดค่ะ
อารยสถาปัตย์ประเภททางลาด
อันนี้เข้าถึงร้านอาหารได้เลยนะคะพี่อ๋อย
มี โอ้โหนี่เขามีทั่วนะครับ
ใช่ค่ะ
มีบันไดตรงไหนก็ต้องอย่าลืมนึกถึงคนที่เขาใช้ล้อเดินด้วยใช่ไหมน้องฝนครับ
ใช่ค่ะ
อารยสถาปัตย์มาตรฐานโลกมี4ข้อนี่นะครับ1
ใช่ค่ะ ไม่ชันค่ะไม่แคบนะคะไม่ลื่นค่ะ
2 3 และ4
ไม่อันตรายเพราะว่ามีราวกันตกค่ะพี่อ๋อย
โอ้โหเยี่ยมเลย และที่ขาดไม่ได้ในทุกสถานที่คืออะไรจ้าน้องฝน
ห้องน้ำวีลแชร์ค่ะพี่อ๋อย
โอ้นี่ครับมีห้องสุขาหญิงสุขาชายแล้วก็อย่าลืมห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการแล้วก็นี่
ผู้พิการ นะคะสำหรับเด็กด้วยนะคะ
ทุกวัยในครอบครัวนะครับ ส่วนที่จอดรถสำหรับมนุษย์ล้อที่ลอนดอนสตรีทก็มีตรงตามกฎหมาย หรือถ้ามีที่จอดรถ 100 คันแรกต้องมีที่จอดรถสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์อย่างน้อย 2 ที่นะครับ
ก็คือเนื่องจากว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นกลุ่มครอบครัวเยอะ ครอบครัวเนี่ยก็มีตั้งแต่คุณตาคุณยายถูกไหมคะ ก็คุณตาคุณยายบางคนเนี่ยที่มาทานก็อยากมาทาน แต่ก็ต้องมีเขาเรียกอะไรคะอาจจะต้องนั่งรถเข็นหรืออะไรมา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำ support ไว้อยู่แล้ว support ในเรื่องของตั้งแต่ทางเดินจากลานจอดรถทางลาดต่างๆ จนถึงทางเข้านะคะ รวมถึงทางลาดภายในห้างนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสำหรับ
ผู้พิการ
ผู้พิการต่างๆ เราก็ทำ support ไว้เรียบร้อย ในห้องน้ำเราก็มีราวจับนะคะ สมมุติว่าถ้าไม่ได้นั่ง wheelchair มา
มีไหม
คุณตาคุณยายก็มีไม้เท้าก็จับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละครับลอนดอนสตรีทย่านพัฒนาการ ศูนย์รวมอาหารอร่อยในสถานที่ดี มีอารยสถาปัตย์
เมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์
ช่วงหน้าดังครั้งดีกับแลนด์ลอร์ดผู้สร้างตำนานฟาร์มโชคชัยครับ